ากค่ะ สวัยจ๋า คนเราตอนอายุน้อยๆ ก็ดูดีทั้งนั้นแหละ พออายุเยอะก็ไป ร่างกายก็ไปแล้ว แต่ก็โอเค ก็ยังรักกันได้อยู่ ยืนยาวอยู่ <laughs> ชอบฝรั่งตรงที่แบบว่าเขาไม่จู้จี้จุกจิก เขาไม่ตบไม่ตี อ๋อครับ นวดสุขภาพ ใช่ ไปเจอกันที่ร้านถูกใจ เขาเห็นเราเขาก็ชอบเนาะ คนมันจะชอบกันน่ะ เขาชอบ แต่เราก็ไม่ได้เลือกนะว่าฝรั่งจะอยู่แบบยังไง ขอให้ได้ผัวฝรั่ง อยากได้ผัวฝรั่ง <laughs> เราก็พอพูดฝรั่งได้นิดๆ หน่อยๆ งูงูปลาปลา Yes yes no no love you love you too much เขาก็ถามเนาะ เธอชอบฉันไหม Do you like me? Yes and you my style <laughs> เธอนั่นแหละเป็นสไตล์ของฉัน เขาก็ถูกใจเด้ เขาก็ถูกใจว่าเราน่ะชอบสไตล์ของเขา เราก็แอบมองเขาเนาะ เราก็แอบมองเขา เราไม่กล้าเล่นอะไรกับเขาหรอก เราก็เจียมตัวอายเนาะ เจอผู้บ่าวแล้วก็อาย พอถูกใจยายก็พูด อ๋อ Yes no ใช่ไหม Thank you <laughs> สบายเข้าแซวเลย <laughs> ลาลาสวัสดีค่ะ ลาลาสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ข้าวแช่จ๋า เอาลาลา ฉันไม่มีประแจ ล้างประแจเมื่อวานเนี่ย ยายไปซื้อไอ้โทรศัพท์ใหม่ด้วย ยายล้างประแจเมื่อวาน เขาเจอยาย เขาก็มองตา เขาก็ถูกใจ เขาก็ถามว่า And you like me? เขาไม่ได้ถามว่า you love me เรายังไม่ได้รู้จักกัน เพิ่งเห็นหน้ากัน เขาก็ถามว่า เธอชอบฉันไหม อือฮะ And you like me? เราก็บอกเขาไปเลยว่า Yes I like you you my style เธอเนี่ยเป็นสไตล์ของฉัน ฉันชอบเธอ ว่าซั่นนะ ก็เลยได้พูดคุยกัน เล่าสู่สวัยฟัง สวัยอยากรู้มาอยู่ประเทศไอซ์แลนด์ได้ยังไง ก็พูดคุยกันแต่เขาก็ พอคุยกับเรารู้เรื่องเขาก็เริ่มสนใจเราเนาะ เขาก็เลยอยากให้เรามาอยู่ด้วยเป็นสามีภริยาโดย ถูกต้องตามกฎหมาย <laughs> รู้จักไหมสวัย ยายก็เป็นคนใจง่ายนะ <laughs> อยากมาอยู่ต่างประเทศอยากมาอยู่ต่างประเทศ ทำงานก็หาเงินมันก็เหนื่อยเนาะก็อยากมีผัวฝรั่ง ลาลา ข้าวแช่ ขอบคุณมากค่ะ อุ้ยไปดูเดี๋ยวนี้น่ะ แผนการนวดไทยนะเดี๋ยวนี้เขาก็ ดังไปทั่วโลกเลยนะเพราะคนไทยไปอยู่ที่ไหนก็ มีร้านนวดทำร้านนวด เดี๋ยวนี้ฝรั่งฉลาดนะเอาหมอนวดมาทำเมีย สบายไปอีกแบบหนึ่งนะ เวลาเมื่อยมาก็มีคนนวดให้ นวด take care ทำกับข้าวไทยให้กินฝรั่งชอบกินกับข้าวไทยเขาก็กิน เราก็ทำกับข้าวไทยให้กินก็ทำกับข้าวประเทศเขามั่งทำกับข้าวไทยมั่ง แล้วแต่ บางวันก็ทำกับข้าวเขาบางวันก็ทำกับข้าวเรา ขอบคุณจ้าสวัยจ้าที่มาอยู่เป็นเพื่อนยายมีสวัยนะอยู่จนอันนี้ เขาแช่ก็คงจะมาฝากบ้านไว้นะใช่ไหมเราจะอยู่ด้วย